สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับออยนะคะ วิชาคณิตศาสตร์เสริมนั่นเองค่ะ เด็กๆคะวันนี้คอยจะขอยังคงอยู่ในเรื่องของการบวกนะ มาทบทวนเนื้อหากันหน่อยค่ะ คุณครู ให้เป็น อ่า สี่ บวก สอง เท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆจำได้ไหมคะ เทคนิคในการบวกอ่ะ คอยบอกว่าให้นำตัวเลขที่มีค่ามากไว้ในใจใช่ไหมคะ เราก็เลือกที่จะนำสี่ไว้ในใจ แล้วนำนิ้วขึ้นมาอีก สองนิ้ว นับต่อจากสี่ไปค่ะ อีกสองนิ้ว นี่ อ่า สองนิ้ว ในใจมีอยู่สี่แล้ว นับต่อมาอีก เป็น ห้า หก ใช่ไหมคะ ดังนั้นคำตอบมีค่าเป็น หก นั่นเอง อ่า ยากไหม ขอทบทวนอีกสักหนึ่งอัน ขอเป็น เจ็ด บวก สาม ค่ะ เราก็จะนำเจ็ดไว้ใน ใจใช่ไหมคะ เอานิ้วขึ้นมาอีก สามนิ้วนะคะ เอานิ้วขึ้นมาอีกสามนิ้ว เอาเจ็ดไว้ในใจแล้วนับต่อนิ้วที่หนึ่งเป็น แปด เก้า สิบ นั่นเอง ดังนั้นมีค่าเป็น สิบ ค่ะ ยากไหมคะ ไม่ยากเลยเนาะ ดังนั้นมาดูแบบฝึกหัดของพลอยนะคะ แบบฝึกหัดกิจกรรมที่สี่เนี่ย ในหน้าที่ สามสิบแปด หน้า สามสิบแปด นี้เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการบวกค่ะ แล้วจับคู่สีขึ้นมา โดยคอยกำหนดบอกว่า สีแดง ให้มีผลลัพธ์เป็น เก้า สีเหลือง ให้มีผลลัพธ์เป็น แปด สีเขียว ให้มีผลลัพธ์เป็น เจ็ด สีฟ้าให้มีผลลัพธ์เป็น หก ค่ะ สีชมพูให้มีผลลัพธ์เป็น ห้า ดังนั้นอะไรเอ่ยที่บวกกันแล้วได้จำนวนตามนี้ให้เด็กๆระบายสี ตามที่เขากำหนดมา ขั้นตอนแรกที่เด็กๆจะต้องทำเลยคือการหาผลลัพธ์ค่ะ คอยขอยกตัวอย่างเฉพาะแถวด้านบน เด็กๆจะต้องหาผลลัพธ์ทั้งหมดก่อน หนึ่งบวกสี่เป็น ห้า หนึ่งบวกหกเป็น เจ็ด ใช่ไหมคะ สี่บวกสามเป็น เจ็ด ศูนย์บวกแปดเป็น แปด สามบวกสามเป็น หก เห็นไหมคะ คอยทำให้สองแถวนะ สองบวกห้าเป็น เจ็ด หนูจะต้องเขียนแบบนี้ทั้งหมดเลย สี่บวกห้าเป็น เก้า หกบวกสามเป็น เก้า หนึ่งบวกแปดเป็น เก้า หกบวกหนึ่งเป็น เจ็ด ก็ระบายสีค่ะ โดยเขาบอกว่าให้ระบายสีตามที่กำหนด ดังนั้นอันนี้ค่ะ อันนี้มีค่าเป็นห้าถูกไหม เราก็ระบายสีชมพูนั่นเอง ต่อไปอันที่สองมีค่าเป็นเจ็ด ก็ระบายสีเขียวนั่นเองนะคะอ่ะต่อไปเป็นเจ็ดเหมือนกัน ก็ระบายเป็นสีเขียวค่ะ ต่อไปเป็นแปด แปดระบายสีอะไร สีเหลือง หกระบายสีฟ้า แบบนี้ไง ก็ระบายไปเรื่อยๆให้ครบ ให้เด็กๆทายค่ะว่าภาพที่ออกมาเป็นเลขอะไร ภาพที่ออกมาเป็นเลขอะไร คอยเฉลยให้ว่าเป็นเลขสามนะ เด็กๆลองดูซิ ถ้าใครไม่ได้เลขสาม ถ้าใครไม่ได้เลขสามแสดงว่าผิด อ่า ภาพจะออกมาลักษณะแบบนี้ แต่เด็กๆก่อนจะระบายสีหนูจะต้องทำไงก่อนคะ เติมตัวเลขพวกนี้ให้ครบทุกอันก่อน จนถึงอันสุดท้ายเลยที่เหลือ ถึงจะระบายสีได้นะคะ อ่ะ มาดูอันที่สองค่ะ มาดูอันที่สองนะคะ คอยให้ เอ่อ รูปตุ๊กตามานี่เห็นไหมคะ ตุ๊กตาเป็นกิจกรรมที่ ห้า หน้า สามสิบเก้า นะคะ หน้า สามสิบเก้า นะคะ ให้เด็กๆเติมผลลัพธ์ลงไป ให้เด็กๆเติมผลลัพธ์ลงไป นี่ สองบวก อ่ะ ห้าบวกสองเป็น เจ็ด ต่อไปค่ะ สอง สี่บวกสองเป็น หก สามบวกหนึ่งเป็น สี่ หนึ่งบวกสองเป็น สาม สองบวกหนึ่งเป็น สาม แค่นี้เอง ให้เด็กๆเติมผลลัพธ์ให้ได้ทั้งหมดในรูปของตัวคน ถ้ามีเวลาเหลือให้หนูระบายสีนะคะ แต่ถ้าไม่มีเวลาเหลือ เอ่อ ก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องระบายก็ได้ ถ้าอยากให้มันสวยงามสามารถระบายสีได้เลย แต่ในคำสั่งบอกว่าให้หนูระบายสีที่ เอ่อ เป็นผลลัพธ์เท่ากัน เช่น สาม แล้วก็ สาม ก็คือเป็นสีเดียวกัน นึกออกไหมคะ อืม แต่ถ้าไม่ระบายก็ไม่เป็นไรค่ะ ครูไม่บังคับ เนาะ แต่อยากทำให้เสร็จในชั่วโมงนี้ คือ สอง กิจกรรม เท่านั้นเอง ค่ะ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ